รถไฟในโซน Frozen นี้ชื่อเว่ Wandering Oaken Sliding Sleigh เครื่องนี้ป๊อปมากค่ะ ส่วนเปิดเมื่อไหร่รีบดิ่งไปเล่นก่อนเลยอย่างแรก จะได้ไม่ต้องรอนาน
すごいじゃね。
うんうん、強い。ゆうやちゃん。
うん、すごいよ。
ได้นั่งหน้า แถวหน้าสุดเลย ขอบคุณดวงน้องยูนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เวลาดูจากภายนอกกลับไปนั่งเล่นจริงๆอะมันไม่เหมือนกัน
かった人。あれ、シーンかよ。シーンかよ。
まだ普通、まだまだ普通。
まだ普通か。
เครื่องเล่นถัดไป Frozen Ever After เอาเบาๆพอค่ะ เดี๋ยวหินปูนชั้นในหูมันจะหลุดอีก อ้าว ได้นั่งหน้าอีกแล้ว น้องยูพกดวงมาใช้ทั้งปีเลยปะเนี่ย
The end. Let it go! おもろいこれ。Never bother me anyway. 写真撮られた。
ออกมาปุ๊บเจออะไรคะ เจอช็อปขายของค่ะ แล้วของที่ขายอยู่ในดิสนีย์ฮ่องกงนะ ทุกอย่างเลือกมาแล้วว่าน่ารักตะมุตะมิจริง คืออยากเหมาทั้งแผง
うーん、可愛いんじゃない？うん。
エリカン。
でもこれはすぐ取れそうやけど。
取れそう。
เลือกได้หรือยังคะ
なんか違うやな、目ん玉が。
こっちの方が、うんって。
そう。こっちはなんか目そらしてる感じするやん。
うん。
うん、でもさ、この子なんか顔割れてるやん、なんかちょっとだけ。ここなんか点あるし。
どっちでも。
眩しい、汗。
ได้เพื่อนใหม่แล้วค่ะ
新しい友達。名前忘れた。
EP หน้าจะพาไปดูพาเลทมิกกี้เมาส์และผองเพื่อนค่ะ แดดร้อนๆแรงๆ เปรี้ยงๆ จะกางร่มก็ไม่ได้เกรงใจคนอื่นเขาบังกล้องอีก โอ๊ย คนจีนก็แทรกเข้ามาอีกกระเป๋าก็จะถูกลวงหรือเปล่า สับตะไคร้ไว้นะ